อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหลามาแล้วเด้อ มาพบกันเนาะในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ หลังหวยออกวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับผม เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านนะครับผมรับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตกันไหมนะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีนะครับไปต่อในงวดหน้าวันที่ 2 พฤษภาคม 65 เนาะนะครับถ้าถามว่าแอดนะรับไหมนะครับถูกไหมแอดก็ตอบเลยว่าตายอย่างเขียดนะครับทุกท่านนะน่าจะออก 7383 เนาะนะครับถ้าออก 2 ตัวนี้เนี่ยก็รับกินเต็มเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกหลายเจ้านะครับผมที่ให้เข้าบ้างให้หลุดบ้างก็เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงเรานะครับผม ก็แตกต่างกันเนาะนะครับเอาละในคลิปนี้ก็ จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่นะครับวันที่ 2 พฤษภาคม 65 เนาะนะครับในคลิปนี้ ค่อนข้างที่จะมาลงให้เร็วนะแอดก็จะมา อัปเดตให้เร็วเหมือนกันนะครับผมเอาละในงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับสลากนะครับผมก็ทำการออกรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรางวัลที่1นะครับผมก็ออกมาที่ 395 919 395 919 และเลขท้าย2ตัวล่างออกมาที่ 58 นะครับผมเอาละถ้าใครนะครับรับโชคเนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีและก็ปรบมือให้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ผิดหวังเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับในงวดหน้าสู้ต่อนะครับเอาละในคลิปนี้นะฮะก็มีข้อมูลของกระดานดำแอดตี๋น้อยนะครับเด่นบนแอดสมหมายนะครับผมเลขวิ่งแอดพฤหัส กุยสระเก้าแล้วก็มีข้อมูลของ ดับล่างอาจารย์ชนะพลกันอีกด้วยนะครับเอาละเราไม่รอช้าเรามาเริ่มที่สูตรแรกของเราเลยนะครับ ซึ่งสูตรแรกของเราเนาะก็เป็นข้อมูลของเด่นบนแอดดวงดีนะครับผมสำหรับแอดดวงดีนี้นะก็ถือว่า นะครับสถิติก็ถือว่าเดินดีอยู่นะครับในงวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าครบทั้ง 3 ตัวบนเลยคือ 9 1 9 หลักร้อย หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนั่นเองนะครับผมมาดูงวดใหม่เนาะวันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับเด่นบนคือ 0 8 แล้วก็ 9 นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะเป็น 10 บนระยะสั้นก็สูตรนี้เนี่ยถือว่าเดินดีไม่แพ้ใครเหมือนกันเนาะบางงวดเข้าหลักหน่วย บางงวดไปเข้าหลัก 10 เนาะนะครับก็เป็นธรรมดาของการเสี่ยงโชคนะครับแต่งวดที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆไปที่ 1 หลัก 10 ของ 3 ตัวบนนะครับบนเนี่ยออกมาที่ 919 นะครับงวดใหม่นะครับให้มาที่ 0 4 แล้วก็ 7 นะครับ 0 4 แล้วก็ 7 เด้อเป็นหลัก 10 บนระยะสั้นแอดดวงดีนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะเป็นสูตรเด่นล่างนะครับ3ตัวเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าอีกแล้วไปที่ 5 นะครับเป็นหลัก 10 ของ 2 ตัวล่างนะครับผมล่างเนี่ยออกมาที่ 58 นะครับงวดใหม่วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับเด่นล่างคือ 0 1 แล้วก็ 2 นะครับใครที่ชอบสูตรไหนเนาะก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูเลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดดวงดีนะครับ แล้วก็ไปต่อที่ข้อมูลของเด่นบน 4 ตัวมา 1 ตัวจากหนุ่มขอนแก่นนะครับสำหรับหนุ่มขอนแก่นนี้เนี่ยก็ ว่าที่ผ่านมานี้นะครับเข้าครบทั้ง 3 ตัวบนเหมือนกันเลยนะครับ 9 แล้วก็ 1 เนาะนะครับ งวดใหม่วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับเด่นบนเนี่ยคือ 2 0 1 แล้วก็ 9 นะครับจากหนุ่มขอนแก่นจัดให้ในงวดนี้นะครับใครที่ชอบเลขเด่นบน ก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอด หนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ ต่อไปเนาะก็เป็นชุดวัดใจนะครับจากอาจารย์ดุยพระรันนะฮะก็ถือว่าเป็นมามืดเลยนะฮะก็หลังจากที่ไม่เข้ามาแล้วเนี่ยหลายงวดเนาะตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแต่ช่วงกลางปีมานี้เนี่ยก็เข้าบ่อยซะเหลือเกินนะครับในงวดล่าสุดเนาะวันที่ 16 เมษายน 65 นี้นะครับเข้า 91 เป็นชุดวัดดวงวัดใจเนาะครับเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบนนะครับงวดใหม่วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับก็จะมีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดด้วยกันนะฮะคือ 790 792 795 นะครับ2 ตัวบนนะครับล่างให้มาที่ 90 92 และ 95 เด้อนะครับชุดวัดดวง ไปเลยคือ 795 ชุดเดียวเน้นๆนะครับเอาละใครที่ติดตามอยู่ของอาจารย์ดุยนะก็รับข้อมูลเอาไว้เลยเด้อขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวจากดาวบนฟ้านะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยเจ้านี้ก็สถิตินะครับไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆไปที่8เป็นหลักหน่วยของ2ตัวล่างเนาะนะครับงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับวิ่งล่างคือ0แล้วก็1นะครับเอาละในงวดนี้ใครที่ติดตามอยู่จากดาวบนฟ้านะครับเซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากดาวบนฟ้าด้วยนะครับ ต่อไปเนาะก็เป็นข้อมูลของเลขดับผังเลขแล้วก็เลขปกผังเลขด้วยนะครับหรือเลขเด่นนั่นเองนะครับผมสำหรับผังเลขเลขดับบนทุกๆหลักเนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับให้มาที่เลขดับบนคือ4ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะบนเนี่ยออกมาที่919นะครับผมงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับ ดับบนทุกๆหลักให้มาที่0ตัวเดียวนะครับให้มาที่0นะครับ จะชิดให้นะฮะคือ5 7 1แล้วก็8นะครับแล้วก็ใบนี้นะครับเป็นปกผังเลขหรือเลขเด่นเห็นชัดนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้หลุดเนาะมาแก้ตัวใหม่นะครับวันที่2/5/65 นี้นะครับเด่นคือ9แล้วก็1เนาะเป็นเด่นบนล่างแบบไม่ปักหลักนะครับเอาละก็ลุ้นดูว่าจะมาบนหรือล่างนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากปกผังเลขและดับผังเลขด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นข้อมูลของหลักหน่วยล่างแบบ7ตัวนะครับจากหลวงปู่ชัยเนาะสำหรับหลวงปู่ชัยงวดที่ผ่านมานี้นะครับเข้าเต็มเต็มอีกแล้วไปที่8หลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับผมล่างเนี่ยออกมาที่58เนาะ ในงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับผม เด่นหน่วยล่างเนี่ยให้มาที่0 1 3 4 5แล้วก็8กับ9นะครับ ค่อนข้างเยอะเนาะ7ตัวด้วยกันนะครับสมาชิกก็หาเลขดับมาลองคัดดูนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหลวงปู่ชัยนะครับเด่นหน่วยล่าง7ตัวเนาะ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของ เลขดับล่างหรือเลขไม่น่ามาล่างจากอาจารย์ชนะพลนะครับซึ่งเลขดับเจ้านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเลขดับที่แข็งเหมือนกันเลยนะครับว่าที่ผ่านมา ก็ถือว่าให้ผ่านเนาะให้มาที่เลขดับล่างคือ4ล่างเนี่ยออกมาที่58นะครับผ่านเนอะงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับเลขดับล่างทุกๆหลัก ให้มาที่5ตัวเดียวนะครับเอาละในงวดนี้จะดับผ่านตามสูตรหรือไม่นะครับผมก็ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นของอาจารย์กูยเซราะกราวนะครับผมเป็นสูตร2ตัวแล้วก็3ตัวบนเนาะนะครับงวดที่ผ่านมา ก็เข้าเต็มๆไปที่ 58 นะครับผม 2 ตัวล่างตรงๆเลยนะครับ งวดใหม่เนาะวันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับมีชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันเด้อ6 1 197 นะครับ 617 629 526 960 และ 395 นะครับ 2 ตัวบนเนี่ยก็จะมี 97 17 29 26 60 และก็ 95 นะครับชุดล่างเนี่ยก็จะมี 70 71 และก็ 72 นะครับผมกูยเซราะกราวนะครับ ใครที่ติดตามอยู่เสพข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากกูยเซราะกราวนะครับ ต่อไปเนาะก็เป็นของเด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวหรือมาคู่จากแอดหวานใจนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆไปที่ 8 นะครับผมหลักหน่วยของชุดล่างเนาะล่างเนี่ยออกมาที่ 58 นะครับงวดใหม่วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นี้นะครับเด่นล่างคือ 2 6 แล้วก็ 8 นะครับผมเอาละทั้ง 3 ตัวนี้จะมาทั้งคู่หรือมาแค่ 1 ตัวนะครับติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหวานใจนะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นชุดปักหลัก 10 ล่างแอดมุกเนาะ3 ตัวนะครับงวดที่ผ่านมานี้เข้าเต็มๆทั้งหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยล่างเนาะคือ 58 นั่นเองนะครับผมงวดใหม่นี้แอดมุกก็มาอัปเดตให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลัก 10 ล่างวันที่ 2 พฤษภาคม 65 คือ 2 6 แล้วก็ 9 นะครับกันหลักหน่วยไว้ด้วยจะดีเลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมุกด้วยเนาะใครที่ติดตามอยู่นะครับเซฟข้อมูลเอาไว้เลยแล้วก็ไปต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนล่างแบบไม่ปักหลักจากแอดพฤหัสเนาะสำหรับสายวิ่งเนี่ยแอดก็จะแนะนำให้อีกเจ้าหนึ่งที่นะครับแม่นพอสมควรเลยนะครับในวันที่ผ่านมานะครับเข้าเต็มๆไปที่1เนาะหลัก 10 ของ 3 ตัวบนนะครับ งวดใหม่วันที่ 2 พฤษภาคม 65 นะครับผมก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่าง 3 4 แล้วก็ 5 นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเนาะเป็นชุดเลขวิ่งบนล่างชุดคัดเน้นๆนะครับ ว่าที่ผ่านมาเข้าไปที่ 1 นะครับผมหลัก 10 เหมือนกันในงวดใหม่ให้มาที่ 3 แล้วก็ 4 นะครับชนกับชุดแรกเลยเด้อ3 กับ 4 นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่เป็นรูปหน้าเด็กเนาะว่าที่ผ่านมานะครับเข้า 1 เหมือนกันนะก็ อาจจะเป็นสูตรเดียวกันเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า1นะฮะงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับเลขวิ่งบนล่าง3แล้วก็4นะครับ2ตัวชนกันเลยนะฮะ3กับ4ทั้ง3ชุดเนาะนะฮะเอาละในงวดนี้นะครับบนหรือล่างจะมา3กับ4ติดตามกันเด้อขอขอบคุณข้อมูลจากแอดพฤหัสทั้ง3สูตรด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลของเด่นบน3ตัวจากแอดสมหมายนะครับผมซึ่งแอดสมหมายเนี่ยก็ถือว่าเด่นบนนะครับสายแข็งไม่แพ้ใครเลยนะฮะ ก็หลุดแค่1งวดเท่านั้นเนาะคือวันที่16มีนาคม65งวดนั้นหลุดนะครับหลุดแค่1งวดเนาะสำหรับงวดที่แล้วเนี่ยเข้าเต็มๆครบ3ตัวบนเลย919นะครับงวดใหม่ให้มาที่8 9แล้วก็0ยังคงแต้มสูงอยู่นะครับ ใครที่ชอบของแอดสมหมายเนาะเด่นบนสายแข็งนะฮะก็เซฟข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสมหมายนะครับ มาดูต่อที่ข้อมูลของกระดานดำแอดตี๋น้อยนะครับซึ่งแอดตี๋น้อยเนี่ยก็สถิตินะครับหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะแต่ก็เข้าเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมา เข้าเต็มๆนะฮะไปที่58ของ2ตัวล่างเนาะบนเนี่ยก็ถือว่าหลุดนะครับเข้าเฉพาะล่างเท่านั้น58นะครับผมงวดใหม่นะฮะก็มาเร็วพอสมควรเนาะในงวดใหม่วันที่2พฤษภาคม65นะครับผมเลขเด่นคือ7 8แล้วก็9นะครับปักหลักไปที่หลัก10บนล่างเท่านั้นนะฮะ7 8กับ9นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะฮะปักหลักไปที่1 2 3 4และ5นะฮะก็จับได้ทั้งหมด15ชุดด้วยกันนะครับตั้งแต่71จนถึง95นะครับผมให้มาตามนี้ ใครที่ติดตามอยู่นะฮะในวันนี้มาเร็วทันใจรุ่นนะฮะเสพข้อมูลเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากกระดานดำแอดตี๋น้อยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้นะฮะแอดก็มีเพียงเท่านี้เด้อนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบไปพร้อมๆกันนะฮะ ก็สู้กันใหม่เนาะวันที่2พฤษภาคม65นี้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของงวดใหม่เนาะนะครับบางอาจารย์นะครับผมก็จะทยอยลงให้นะครับผมก็เซฟข้อมูลเอาไว้เนาะถ้าใครชอบชุดไหน โดนใจนะครับก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ